บินข้ามไปได้ไหมหานเฉินถาม ลองมองข้างบนดูหลี่มิ่งถังชี้ไปเพดานและพูด เมื่อพวกเขามองขึ้นไป พวกเขาก็เห็นคริสตัลสีเขียวขนาดใหญ่ถูกแขวนติดกับเพดานเอาไว้เหมือนกับโคมไฟ แต่ละอันมีความกว้างมากกว่าสิบฟุต และดูเหมือนว่าจะถูกสร้างมาอย่างประณีตมาก เจียราหน้าซีดทันทีหลังจากเห็นความงดงามและความหรูหราของมัน หลังจากที่เห็นคริสตัลสีเขียวแล้ว จีรันก็ถามด้วยเสียงเบาๆ ที่นี่มีรังคริสตัลอยู่เหรอ แล้วพวกเราจะผ่านไปได้ยังไง จีรันนั้นถามหลี่มิ่งถัง นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเราถึงต้องร่วมมือกัน หลี่มิ่งถังพูด ห่านเฉินไม่รู้ว่าคริสตัลสีเขียวมีไว้ทำอะไร ดังนั้นแล้วเขาเลยไม่ออกความเห็น เขาแค่รอฟังอย่างเดียว หลังจากที่เขาฟังแล้ว เขาก็เข้าใจทันทีว่าหลี่มิ่งถังและหวังโฮ่ถึงไม่สามารถผ่านไปได้ คริสตัลสีเขียวดูเหมือนกับโคมไฟพวกนี้ถูกเรียกว่ารังคริสตัล เพราะข้างในมันเป็นคริสตัลขนาดเล็กๆจำนวนมาก รังคริสตัลไวต่อการไหลเวียนของอากาศรอบๆตัวมาก เมื่ออากาศรอบๆตัวเคลื่อนไหวแปลกไป พวกคริสตัลขนาดเล็กจะพุ่งออกมาเหมือนกับลูกเห็บทันที แต่ทว่าคริสตัลพวกนั้นน่ากลัวลูกเห็บเป็นพันๆเท่า พวกมันเต็มไปด้วยหนามที่สามารถดูดเลือดได้ แม้แต่คนที่ฝึกวิชา Super Diamond สำเร็จอย่างลี่มิ่งถังก็ไม่สามารถป้องกันคริสตัลเล็กๆพวกนี้ได้ ดังนั้นเลยมันไม่ง่ายที่ผ่านไปได้ การใช้วิชาศูนย์บินไปคือเรื่องที่แทบเป็นไปไม่ได้เลย ทางเดียวต้องค่อยๆเดินข้ามสะพานไปและอย่าทำให้อากาศไหลเวียนผิดปกติ แต่ส่วนที่ยากที่สุดคือพวกเขาจะค่อยๆเดินไปบนสะพาน แต่การเคลื่อนไหวของพวกเขานั้นอาจทำให้เกิดการไหลเวียนของอากาศที่ผิดแปลกไปได้ ทำให้คริสตัลเล็กๆออกมาโจมตี ถ้าคริสตัลเล็กๆออกมาทั้งหมด พวกเขาทั้งสามคนต้องร่วมมือกันเพื่อจะไม่สัมผัสกับคริสตัลพวกนั้น พวกเขาทั้งสามคนเดินไปทางสะพานอย่างช้าๆ เหมือนกับภาพ slow motion พวกเขากลัวว่าคริสตัลเล็กๆจะออกมาจากรัง เดิมทีแล้วหลี่มิ่งถังคิดว่าเป็นไปไม่ได้ที่เดินผ่านไปโดยไม่ทำให้คริสตัลเล็กๆออกมา แต่ทว่าพวกเขาทั้งสามคนเดินข้ามไปอีกฝั่งได้ โดยที่ไม่ทำให้พวกคริสตัลออกมา แปลกมาก แม้แต่หลี่มิ่งถังยังงง เขาไม่รู้ว่าทำไมคริสตัลถึงได้ดูสงบแบบนี้ ครั้งก่อนที่เขามากับหวังโฮ่พวกเขาทำให้คริสตัลออกมา หลังจากเดินได้ไม่ไกลสุดท้ายพวกเขาทั้งสองคนก็ต้องวิ่งหนีกันไปคนละทาง แม้จะหนีพ้น แต่หลี่มิ่งถังถึงได้รับบาดเจ็บ ไม่ว่ายังไงการที่พวกมันนั้นไม่ออกมาถือว่าเป็นเรื่องที่ดี พวกเรารีบเข้าไปข้างในกันเถอะ หลี่มิ่งถังพูด และเดินเข้าไปในปราสาท จีรันกับหานเฉินตามหลี่มิ่งถังเข้าไป พวกเขารักษาระยะห่างจากหลี่มิ่งถังเอาไว้ ตอนแรกหลี่มิ่งถังต้องการให้พวกเขาช่วยเดินตรงข้ามสะพานไป แต่ว่าตอนนี้พวกเขามาเรียบร้อยแล้ว หลี่มิ่งถังคงไม่ต้องการอะไรจากพวกเขาอีก หานเฉินตามหลี่มิ่งถังเข้าไปในปราสาทอย่างระมัดระวัง ประตูปราสาทเปิดออกเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่พวกเขาเดินเข้าไปในปราสาท พวกเขาต้องตกตะลึง ในปราสาทขนาดใหญ่มีศพจำนวนมากนอนเกลื่อนไปหมด ทุกศพดูเหมือนกับมีชีวิต ผิวหนังพวกเขาไม่ได้แห้งเลย พวกเขาดูเหมือนกับคนเป็นๆ แต่ขณะนั้นเมื่อมองดูใกล้ๆพวกเขาทั้งสามคนก็บอกได้ว่าพวกเขาตายไปนานแล้ว เมื่อเห็นศพของคนตายพวกนี้หลี่มิ่งถังก็ยิ่งตื่นเต้นขึ้นเรื่อยๆ เขาจ้องมองไปที่ศพของชายวัยกลางคน แม้หลี่มิ่งถังจะดูดีอกดีใจ แต่เขาไม่กล้าจะเดินเข้าไปเขาสังเกตอย่างระมัดระวัง คนพวกนี้ไม่ตายโดยไม่มีเหตุผลน่าพวกเขาไม่ได้รับบาดเจ็บที่ส่วนในร่างกายเลย พวกเขาตายอย่างเป็นธรรมชาติ โดยไม่มีร่องรอยของการต่อสู้หรือดิ้นรนเลย แต่กระนั้นแล้วหลี่มิ่งถังยังไม่เข้าใจว่าทำไมพวกเขาตายได้ยังไงกัน แล้วทำไมพวกเขาถึงได้ดูเหมือนยังมีชีวิต ร่างกายของพวกเขาไม่เน่าเลย ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงไม่กล้าเข้าไปใกล้ๆ ห่านเฉินและจีรันเองก็ไม่กล้าเข้าไปด้วยเช่นเดียวกัน เมื่อพวกเขากำลังจะถามหลี่มิ่งถังที่เป็นผู้เชี่ยวชาญ พวกเขาก็เห็นใครบางคนเดินออกมาจากปราสาท เมื่อพวกเขาเดินมาใกล้ๆ หลี่มิ่งถังก็พบว่าเขาคือหวังโฮ่ ท่าทีของหลี่มิ่งถังเปลี่ยนไปทันที เขาถามหวังโฮ่ว่านายมาที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ นายพบอะไรไหม หวังโฮ่ยิ้มเขายื่นมือออกมาช้าๆ และโชว์คริสตัลสีแดงขนาดเท่ากับไข่นกพิราบ หลังจากที่ผมแยกกับคุณไป ผมก็หนีไปรอบๆ แล้วก็กลับเข้ามาที่นี่ แล้วผมก็พบสิ่งนี้เข้า ยอดเยี่ยมมาก รีบเอามาให้ฉันดูเร็วเข้า หลังจากเห็นคริสตัลและหลี่มิ่งถัง ก็ดูดีอกดีใจมาก เขามองดูคริสตัลสีแดงอย่างกระตือรือร้น โอเคครับ หวังโฮ่เดินเข้าไปหาหลี่มิ่งถังอย่างช้าๆ และยื่นมือของเขา เอาคริสตัลไปหาหลี่มิ่งถัง หลี่มิ่งถังตื่นเต้นมาก เขายื่นมือออกไปคว้าคริสตัลแต่เขาไม่ได้คาดคิดว่าหวังโฮ่จะพลิกมือที่เขาถือคริสตัลอยู่และชกมาที่หน้าอกของเขาด้วยมืออีกข้างหนึ่ง หลี่มิ่งถังเองก็ต้องเตรียมตัวมาดีเช่นกันทันทีที่หวังโฮ่เคลื่อนไหว ร่างกายเขาเปลี่ยนเป็นสีทองทันที เมื่อหมัดของหวังโฮ่ปะทะกับหน้าอกของหลี่มิ่งถัง ก็เกิดเสียงดังเข้าปะทะโลหะทันที หวังโฮ่ นายก็น่าจะรู้นี่ ว่านายทำอะไรฉันไม่ได้ หลี่มิ่งถังพูด จะเป็นแบบนั้นแน่เหรอ หวังโฮ่พูดแล้วขว้างระเบิดทันที แต่ทว่าหวังโฮ่ไม่ได้ขว้างระเบิดไปที่หลี่มิ่งถังแต่เขาปาออกไปข้างนอกปราสาท หลังจากได้ยินเสียงระเบิดหานเฉินก็หน้าซีดทันที ในเวลาเดียวกันรางที่แขวนอยู่บนเพดานก็แทบจะระเบิดออกมา คริสตัลสีเขียวขนาดเล็กทั้งหมดที่อยู่ภายใต้รางพุ่งออกมาเหมือนกับพายุ ไม่นานคริสตัลสีเขียวขนาดเล็กก็มาถึงจุดที่พวกเขายืนอยู่ ซึ่งมันแทบจะไม่มีเวลาให้พวกเขาได้ตั้งตัว ลงนรกไปซะ หวังโฮ่จ้องมองพวกเขาทั้งสามคนขณะที่คริสตัลเล็กๆเคลื่อนที่ผ่านตัวเขาไปราวกับตัวเขาไม่ใช่เป้าหมายพวกมัน หลี่มิ่งถังช็อก แต่มันก็สายเกินไปที่เขาจะวิ่งหนี คริสตัลสีเขียวขนาดเล็กทั้งหมดพุ่งชนและเกาะติดอยู่ที่ตัวของเขา แม้แต่ Super Demon ก็ยังไม่สามารถป้องกันได้ เขาพยายามจะสลัดแขนอย่างบ้าคลั่งแต่เขาไม่สามารถสลัดพวกมันออกไปได้เลย ตอนนี้เขาดูเหมือนกับคนที่เลี้ยงผึ้งที่มีผึ้งเกาะเต็มตัว แต่พวกเขานั้นเป็นคริสตัลสีเขียว หลังจากเกาะติดกับหลี่มิ่งถังแล้วคริสตัลสีเขียวเปลี่ยนเป็นสีแดง เห็นได้ชัดเลยพวกมันดูดเลือดเขาไปจำนวนมาก หลี่มิ่งถังกรีดร้องออกมาเขามือทุบคริสตัลสีแดงที่ติดอยู่ตรงตัวเขาอย่างบ้าคลั่ง แต่มันไม่ได้เป็นผล เพราะมันมีคริสตัลจำนวนมากพุ่งเข้ามาติดอยู่กับตัวเขาอย่างต่อเนื่อง ห่านเฉินและจีรันหน้าซีดทั้งคู่พวกเขาคิดว่าต้องมาจบชีวิตอยู่ที่นี่แล้ว แม้แต่หลี่มิ่งถังที่มีวิชา Super Demon ก็ยังป้องกันตัวเองไม่ได้ พวกเขาแทบไม่มีโอกาสรอดชีวิตเลย แต่ทว่าหลังจากที่พวกคริสตัลตรงมาที่พวกเขา พวกมันก็ผ่านพวกเขาทั้งสองคนไป ซึ่งมันทำให้พวกเขาประหลาดใจมาก อะไรเนี่ย หลังจากเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น หวังโฮ่ก็ประหลาดใจเช่นกัน ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจะส่งแกไปลงนรกด้วยตัวเอง หวังโฮ่เรียกดาบวิญญาณสูงสีทองออกมา และเดินตรงไปที่ห่านเฉิน หานเฉินกำลังจ้องมองคริสตัลสีแดงที่อยู่มือซ้ายของหวังโฮ่ไม่ใช่เพราะมันเป็นคริสตัลที่มีความสามารถพิเศษในสายตาของเขา แต่เพราะว่าแมวเก้าชีวิตกำลังตอบสนองกับคริสตัลสีแดงอันนั้น คริสตัลสีแดงดูคล้ายๆกับวัตถุที่ใช้ทำจี้เก้าชีวิตไม่มีผิดหน้าหวังโฮ่บุกเข้ามาหาหานเฉินหานเฉินเปลี่ยนร่างเป็น Fairy Queen พร้อมกับใช้มนตรานอกรีตและ overload ไปพร้อมๆกัน เพื่อเร่งพลังให้ถึงขีดสุด ที่ฉันไม่ฆ่าแกทิ้งเพราะว่าฉันไม่อยากให้หลี่มิถังเห็นความสามารถที่แท้จริงของฉัน แกคิดจริงๆเหรอว่าชนะฉันได้ หวังโฮ่พูดเย้ยหยันและใช้ดาบแทงไปที่หานเฉิน การเคลื่อนไหวของหวังโฮ่รวดเร็วมากและดาบของเขาก็มาถึงคอของหานเฉินแทบจะทันที หัวใจของหานเฉินเต้นราวกับเครื่องยนต์ เขาจับจ้องไปที่การเคลื่อนไหวของหวังโฮ่ เขาขยับไปข้างหน้าแทนการถอยหลัง เขาต้องการประชิดตัวหวังโฮ่ ตอนนี้หานเฉินใช้ทุกอย่างที่มี แต่ระดับความแข็งแกร่งของเขายังน้อยกว่าหวังโฮ่ ซึ่งมีระดับความแข็งแกร่งเกินกว่า หนึ่งร้อย ยิ่งกว่านั้นแล้วหวังโฮ่ยังใช้ดาบที่เป็นวิญญาณอสูรและศักดิ์สิทธิ์ของ God Sanctuary เขตสองขณะที่หานเฉินไม่มีอาวุธดีๆให้ใช้เลย ซึ่งมันทำให้ยากที่เขาจะชนะหวังโฮ่ได้ หานเฉินคิดว่าโอกาสเดียวที่เอาชนะได้คือ ต้องเข้าไปสู้แบบประชิด เมื่อเห็นหานเฉินเข้าไปใกล้หวังโฮ่ขยับดาบและฟันไปที่หานเฉิน การเคลื่อนไหวของเขาต่อเนื่องและลื่นไหลมากไม่มีทางที่หานเฉินจะป้องกันตัวได้เลย หานเฉินหลบดาบช้าไปเล็กน้อยทำให้ของเขาเกิดบาดแผล ยังดีที่เป็นแค่แผลตื้นๆ ถึงจะไม่ใช่การบาดเจ็บที่รุนแรงแต่มันดูค่อนข้างน่ากลัว เฉินระวัง ดาบนั้นเป็นดาบเลือดศักดิ์สิทธิ์อย่าให้เขาฟันโดนอีก เมื่อเห็นทักษะดาบรวมถึงความคมของดาบจีรันก็เตือนหานเฉิน สมแล้วที่เป็นคนของตระกูลใหญ่ แค่มองแวบเดียวรู้ว่าดาบเล่มนี้คือดาบเลือดศักดิ์สิทธิ์ แต่มารู้ตัวตอนนี้ก็สายเกินไปแล้ว หวังโฮ่ขยับมือซ้ายและเรียกวิญญาณอสูรออกมาอีกดวง ซึ่งมันคือดาบอีกเล่ม ตอนนี้หวังโฮ่เริ่มกระหน่ำโจมตีหานเฉินด้วยดาบทั้งสองเล่ม ไม่มีทางที่หานเฉินจะป้องกันการโจมตีทั้งหมดที่เข้ามาโจมตีได้ ทักษะการใช้ดาบของหวังโฮ่อยู่ระดับที่สูงมาก หลังจากที่เขาเรียกดาบอีกเล่มหนึ่งออกมา หานเฉินก็แทบจะหมดโอกาส สำหรับหานเฉินตอนนี้แทบจะหายใจก็ยากแล้ว การโจมตีผสานทั้งดาบสองเล่มทำให้หานเฉินแทบไม่มีโอกาสจะหลบ ไม่นานหานเฉินก็ถูกฟันไปหลายแผล มีเลือดไหลออกมาเป็นจำนวนมาก ตั้งแต่หานเฉินเริ่มวิวัฒนาการ และเข้าไปใน God Sanctuary เขตสอง เขายังไม่เคยเจอคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งกว่าตัวเองเลย ดังนั้นเลยไม่มีทางที่เขาจะชนะคนที่มีระดับความแข็งแกร่งเกินหนึ่งร้อยและยังใช้ดาบเลือดศักดิ์สิทธิ์ถึงสองเล่มได้ จีรันนั้นทนดูไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว เธอเรียกมีดวิญญาณอสูรของเธอออกมา และต้องการจะเข้าร่วมสู้ด้วย เธอไม่สามารถทนเห็นหานเฉินถูกฆ่าได้ ไม่ต้องเข้ามาฉันเอาอยู่ หานเฉินห้ามจีรันเอาไว้ พร้อมกับจับจ้องมองที่ดาบทั้งสองของหวังโฮ่ ไม่ต้องรีบ ยังไงเดี๋ยวเธอก็ได้ตายไปพร้อมกับเขาอยู่แล้ว ดาบของหวังโฮ่เริ่มเร็วขึ้นเรื่อยๆ เทคนิค kiting ที่หานเฉินพยายามใช้มันมาตลอดในที่สุด ก็เริ่มแสดงผลด้วยการคำนวณที่ยอดเยี่ยมของหานเฉิน หานเฉินเลยยังสามารถยืนหยัดสู้กับหวังโฮ่ได้ถึงเขาจะไม่มีความสามารถพอจะตอบโต้กลับไป แต่อย่างน้อยๆแล้ว ดาบของหวังโฮ่ก็จะฆ่าเขาได้ยากขึ้น หวังโฮ่ขมวดคิ้ว ดาบที่เขาใช้คือดาบระดับท็อปของ God Sanctuary เขตสองและวิชาดาบของหวังโฮ่เป็นวิชาระดับสายรุกที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด แต่กระนั้นแล้วยังยากที่จัดการหานเฉินได้ ตั้งแต่หวังโฮ่ฝึกวิชาที่มีชื่อว่าสโปเกอร์แม้แต่ผู้วิวัฒนาการที่แข็งแกร่งกว่าเขายังยากจะเอารอดชีวิตจากดาบของเขาได้มันเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อที่มีคนสามารถรับมือเพลงดาบของเขาได้เกินร้อยกระบวนท่าแล้วอีกทั้งยังเห็นได้ชัดเลยว่าระดับความแข็งแกร่งของหานเฉินนั้นด้อยกว่าเขาแต่หานเฉินยังรับมือการโจมตีของเขาได้รวมถึงสามร้อยครั้งแล้วและเขายังสามารถหลีกเลี่ยงจังหวะที่หวังโฮ่โจมตีไปที่จุดตายได้ทุกครั้งในตอนนี้หวังโฮ่รู้สึกว่าการฟันไม่โดนหานเฉินยิ่งยากขึ้นเรื่อยๆแม้หานเฉินยังมีบาดแผลทั่วทั้งร่างแต่หวังโฮ่ก็รู้สึกว่าบาดแผลนั้นยังไม่ถึงตายแต่สิ่งที่น่าแปลกที่สุดคือบาดแผลของหานเฉินนั้นหลังจากผ่านไปได้ไม่นานบาดแผลก็เริ่มฟื้นฟูตัวเองตอนนี้สายตาหานเฉินใสราวกับน้ำที่สะท้อนการเคลื่อนไหวของหวังโฮ่วิชาเพลงดาบของหวังโฮ่สุดยอดก็จริงยิ่งเวลาผ่านไปหานเฉินยิ่งเข้าใจหลักการวิชาของหวังโฮ่ดังนั้นแล้วมันยิ่งทำให้หวังโฮ่โจมตีหานเฉินได้ยากลำบากมากขึ้น หวังโฮ่เริ่มหัวร้อนมันเป็นครั้งแรกที่เขาเจอคู่ต่อสู้แบบนี้ footwork ของหานเฉินดูเหมือนจะธรรมดาธรรมดาแต่ไม่ว่าเขาจะโจมตีรุนแรงแค่ไหนเขาก็ไม่สามารถฆ่าหานเฉินได้ แม้ระดับความแข็งแกร่งของหานเฉินจะน้อยกว่าหวังโฮ่แต่ตอนนี้หวังโฮ่เริ่มควบคุมสถานการณ์ไม่ได้แล้วในสายตาของหวังโฮ่การเคลื่อนไหวของหานเฉินนั้นยิ่งคาดเดาได้ยากขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ความมั่นใจหวังโฮ่ลดลงไปเรื่อยๆเขาเริ่มรู้สึกว่าเขาไม่มีทางฆ่าหานเฉินได้เลย เป็นเป็นไปไม่ได้หวังโฮ่คำรามและฟันหานเฉินรุนแรงที่สุดเท่าที่เขาทำได้แต่การที่เขาใส่แรงมากเกินไปก็ได้อย่างเสียอย่างมันทำให้หานเฉินรับมือการโจมตีของเขาได้ง่ายขึ้นความโกรธยิ่งทำให้เขาโจมตีผิดพลาดมากยิ่งขึ้นตอนนี้สถานการณ์เริ่มพลิกกลับมาแล้วการโจมตีของหวังโฮ่ยังรวดเร็วและรุนแรงเหมือนเดิมแต่ตอนนี้เขากลับตกเป็นรองจีเยรันทำมีความสุขและประหลาดใจหวังโฮ่ใช้วิชาสโปเกอร์ซึ่งเป็นหนึ่งในเพลงดาบของสายรุกที่ดีที่สุดแต่กลับไม่สามารถฆ่าหานเฉินได้และตอนนี้หานเฉินเริ่มพลิกสถานการณ์กลับมาแล้วมันเป็นสิ่งที่เจียรันไม่เคยเห็นมาก่อนระดับความแข็งแกร่งเกินหนึ่งร้อยเพลงดาบที่ร้ายกาจและยังใช้ดาบเลือดศักดิ์สิทธิ์แต่กลับทำลายหานเฉินไม่ได้ตอนนี้การเคลื่อนไหวของหานเฉินนั้นเริ่มยืดหยุ่นและรวดเร็วขึ้นเรื่อยๆหวังโฮ่เริ่มรู้สึกว่าเขาโดนกดดัน ปั้งด้วยหมัดของหานเฉินหวังโฮ่ต้องเปลี่ยนเป็นฝ่ายรุกกลายมาเป็นฝ่ายตั้งรับตอนนี้เขาไม่สามารถใช้วิชาเพลงดาบที่ภาคภูมิใจได้ต่อไป จิตใจของหวังโฮ่เริ่มสั่นคลอนตอนนี้เขาสูญเสียความมั่นใจไปจนหมดแล้วเขาจินตนาการไม่ออกเลยว่าถูกบังคับให้เป็นฝ่ายตั้งรับได้ยังไงกันทั้งๆที่เขาใช้เพลงดาบกระหน่ำโจมตีอย่างต่อเนื่อง ฉันจะทำให้แกไม่ได้ตายดีแน่ขณะที่พูดหวังโฮ่ก็เอาคริสตัลสีแดงวางบนหน้าผากของเขาจากนั้นคริสตัลสีแดงก็ส่องแสงออกมาขณะที่แสงสีแดงส่องออกมาคริสตัลสีเขียวที่กำลังลอยอยู่ในอากาศก็พุ่งตรงไปที่หานเฉินราวกับถูกหวังโฮ่ควบคุมเอาไว้หานเฉินช็อกเขาไม่รู้ว่าหวังโฮ่ทำได้ยังไงกันบางทีก็อาจจะใช้คริสตัลสีแดงควบคุมมันอยู่ แม้แต่หานเฉินเองยังไม่ได้คาดคิดว่าคริสตัลสีเขียวจะพุ่งตรงมาที่เขาและเจรันทำให้เขาไม่สามารถคิดวิธีป้องกันได้ทัน คริสตัลสีเขียวจำนวนมากมาถึงหน้าของหานเฉินแล้วแต่อยู่ๆก็มีเสียงร้องของอะไรบางอย่างดังมาจากกระเป๋าของหานเฉินทำให้คริสตัลสีเขียวที่กำลังพุ่งเข้ามาแข็งค้างอยู่ในอากาศราวกับเวลาถูกหยุดหลังจากนั้นคริสตัลสีเขียวก็เคลื่อนไหวอีกครั้งแต่ครั้งนี้เป้าหมายของมันไม่ใช่หานเฉินแต่เป็นหวังโฮ่ที่ถือคริสตัลสีแดงอยู่ในมือหวังโฮ่หน้าซีดทันทีเขารีบใช้คริสตัลสีแดงอย่างรีบร้อนแต่ดูเหมือนมันจะไม่ได้ผลคริสตัลสีเขียวเข้ามาเกาะตัวของเขาทันที โอ๊ย หวังโฮ่กรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดทรมาน จากนั้นเขาก็กลิ้งไปตามพื้นและไม่นานเขาแนบนิ่งไป เลือดของเขาถูกดูดจนหมดตัวในเวลาไม่ถึงกี่วินาที ร่างกายเขาแห้งสนิท เสียงร้องแหลมๆนำมาจากกระเป๋าของห่านเฉิน และคริสตัลสีเขียวก็กลับไปที่รังของมันที่แขวนอยู่บนเพดาน ทั้งห่านเฉินและจีรันอึ้งไปชั่วขณะ ห่านเฉินรีบเปิดกระเป๋าของเขาออกมา และเขาหยิบด้วงที่ทำมาจากคริสตัลสีเขียวออกมา ด้วงยังดูไร้ประโยชน์อย่างเคย แต่ทั้งห่านเฉินและจีรันสงสัยว่ามันน่าจะเป็นตัวที่ควบคุมคริสตัลสีเขียว ไม่ว่าจะคิดยังไงการที่คริสตัลเปลี่ยนไปโจมตีหวังโฮก็ต้องเกี่ยวข้องกับด้วงตัวนี้แน่ แม้ห่านเฉินจะไม่รู้ว่ามันทำได้ยังไงกัน แต่ห่านเฉินก็ต้องขอบคุณมันที่ช่วยชีวิตเอาไว้ เจ้านี่มันคืออะไรกันแน่ ห่านเฉินจ้องมองด้วงที่ทำจากคริสตัลสีเขียว จีเยรันนั้นส่ายหัว เธอไม่เคยได้เห็น หรือได้ยินเกี่ยวเรื่องนี้มาก่อน เหมือนว่ามีเพียงแค่คริสตัลไลเซอร์เท่านั้นที่สามารถควบคุมคริสตัลได้ แต่คริสตัลไลเซอร์ก็ไม่ปรากฏออกในรูปแบบสิ่งมีชีวิตเลย ซึ่งเธอคิดว่าตัวตัวนี้ไม่น่าจะเป็นคริสตัลไลเซอร์ แต่อย่างไรก็ตามถ้าด้วงตัวนี้ไม่ใช่คริสตัลไลเซอร์แล้วมันสามารถควบคุมพวกคริสตัลพวกนี้ได้ยังไงกัน ห่านเฉินเก็บมาใส่กระเป๋าอย่างระมัดระวัง ไม่ว่ายังไงตอนนี้ห่านเฉินรู้สึกว่าเขาได้สมบัติที่มีค่ามาแล้ว ถ้ามีด้วงตัวนี้อยู่ใกล้ๆ เขารู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่ในโบราณสถานของคริสตัลไลเซอร์ หลังจากด้วงเก็บแล้วห่านเฉินก็เดินตรงไปทางที่เช็คร่างของหวังโฮ จากนั้นเขาหยิบคริสตัลสีแดงขึ้นมา เมื่อเขาหยิบมันมาแมวเก้าชีวิตก็มีปฏิกิริยาแรงขึ้น แต่ทว่าหลังจากที่ห่านเฉินลองเอามันมาวางใกล้กับแมวเก้าชีวิต ก็ไม่มีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นเลย ไม่ต้องสงสัยเลยว่าคริสตัลสีแดงนี้ต้องทำมาจากวัตถุแบบเดียวกับที่ใช้ทำแมวเก้าชีวิตแน่นอน และมันยังทำให้จี้แมวเก้าชีวิตนั้นยังมีปฏิกิริยาด้วย แต่ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ได้ หานเฉินคิด แล้วลองเอาคริสตัลสีแดงวางบนหน้าผากเหมือนกับที่หวังโฮ่ทำ ทันใดนั้นเองหานเฉินรู้สึกว่ามีกระแสพลังที่อบอุ่นไหลเข้าสู่สมองเขาคล้ายๆกับตอนที่เขาใช้คริสตัลสมอง แต่มันแตกต่างตรงที่เขาไม่รู้สึกเหมือนถูกไฟฟ้าช็อต เขาแค่รู้สึกอุ่นๆ นี่มันแปลกมากเลยนะ หวังโฮ่ใช้มันควบคุมคริสตัลพวกนี้ได้ยังไงกัน หานเฉินไม่รู้วิธีใช้ ขณะที่หานเฉินกำลังสงสัยอยู่นั้น เขาก็รู้สึกว่าคริสตัลสีแดงกำลังละลายในมือของเขา หานเฉินช็อก เขาต้องการจะเอาคริสตัลสีแดงออกจากหน้าผาก แต่คริสตัลสีแดงกลายเป็นของเหลวไปเรียบร้อยแล้ว เขาไม่สามารถจับมันได้อีกต่อไป ทันใดนั้นเองของเหลวก็ไหลตรงสู่สมองของหานเฉิน หานเฉินรู้สึกร้อนขึ้นมาเรื่อยๆ มีไอร้อนสีขาวลอยขึ้นมาบนผมของหานเฉิน แต่อย่างไรก็ตามความร้อนนี้มันไม่ได้ทำให้หานเฉินรู้สึกไม่ดีหรืออึดอัด มันตรงกันข้าม หานเฉินรู้สึกว่าสมองเขาปลอดโปร่ง อย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ผลของมันยิ่งกว่าตอนที่เขาใช้คริสตัลสมองเสียอีก ไม่นานความร้อนในสมองเขาก็หายไป หานเฉินไม่รู้สึกว่ามีอะไรพิเศษนอกจากสมองเขาโล่งมาก หลังจากที่คริสตัลสีแดงถูกดูดเข้าไปแล้ว จี้แมวเก้าชีวิตก็ไม่ร้อนอีกต่อไป ดูเหมือนมันจะกลับมาเป็นปกติแล้ว นายไม่เป็นอะไรใช่ไหม ชิรันเอามือแตะหน้าผากของหานเฉินอย่างเป็นกังวล ฉันไม่เป็นอะไร มันดูคล้ายกับคริสตัลสมองมาก แต่ไม่รู้ว่าหวังโฮ่ใช้มันควบคุมคริสตัลสีเขียวได้ไงกัน หานเฉินงง ทั้งหวังโฮ่และหลี่มิ่งถังก็ตายไปหมดแล้ว ฉันคิดว่าคงไม่มีใครให้คำตอบนายได้ จีเยรานนั้นมองไปที่ร่างของหลี่มิ่งถังและหวังโฮ่อีกครั้ง พวกเขาทั้งสองคนคือบุคลากรที่มีความสำคัญมากในการสำรวจโบราณสถานคริสตัลไลเซอร์ แต่พวกเขาต้องมาตายอยู่ที่นี่ด้วยเหตุผลประหลาด หานเฉินพยักหน้าเขารู้ว่าทำไงถึงก็ไม่ได้คำตอบ หานเฉินเข้าไปตรวจดูของที่หลี่มิ่งถังและหวังโฮ่ติดตัวมา และเขาก็เห็นคีย์การ์ดที่มีรูปแมวเก้าชีวิตอยู่บนกระเป๋าของหวังโฮ่ แต่หานเฉินก็ต้องประหลาดใจเมื่อเขาไม่พบคีย์การ์ดในตัวของหลี่มิ่งถังเลย หานเฉินลองค้นหาอื่นๆดู แต่เขาไม่พบอะไรที่มีค่าเลยหานเฉินเลยตัดสินใจ ดูภายในปราสาท แต่เขากลับไม่ได้เข้าไปลึกมาก ด้วงตัวนี้พวกเราน่าจะสามารถออกจากที่นี่ได้อย่างปลอดภัย พวกเรายังคงต้องตามหาคนอื่นอีกที่ติดอยู่ในโบราณสถานแห่งนี้ หานเฉินจับมือของจีรันและเดินกลับไป เขาไม่ต้องการจะหาสมบัติภายในปราสาท เหตุผลหลักก็คือทั้งหมดจะถูกส่งไปให้สหพันธ์หลังจากที่กลับไปที่ยานเดฟเน่แล้ว ยังไงก็ไม่มีทางที่เขาจะโกงเครื่องสแกนได้ สิ่งที่หานเฉินกังวลมากที่สุดคือด้วงตัวนี้จะถูกตรวจพบหรือเปล่า หลังจากที่หานเฉินเดินไปที่สภาแล้วเขาก็พบว่าพวกคริสตัลสีเขียวไม่กล้าเข้ามาเล่นงานเขาอีก ภายในโบราณสถานไม่ว่ารูบิดคริสตัลเลียนแบบและคริสตัลบริสุทธิ์เหมือนกับถูกแช่แข็งไปเลยหลังจากที่พวกมันเข้าใกล้ด้วง แม้จีรันและหานเฉินจะจำทางไม่ได้ แต่ยังไงพวกเขาไม่มีทางเจออันตรายถ้ามีด้วงตัวนี้อยู่ หลังจากเดินทางมากว่าครึ่งวันในที่สุด เขาก็มาพบกับคนอื่นๆที่เข้ามาในโบราณสถานแล้ว รวมทั้งเฉินโซซาน หลังจากรวมตัวกันแล้วกลุ่มของพวกเขากลับไปที่ทางออก ซึ่งต้องขอบคุณผู้เชี่ยวชาญที่ช่วยกันหาเส้นทางหลังจากที่พวกเขาออกมา พวกเขาก็ไม่เห็นพวกคริสตัลจำลองอีกแล้ว พวกเขาสามารถเดินทางไปยานเดฟเน่ได้อย่างราบรื่น คริสตัลสองอันที่หานเฉินแอบซ่อนไว้ ไม่สามารถรอดพ้นจากเครื่องสแกนไปได้แต่หานเฉินก็ยังดีใจที่ด้วงไม่ถูกค้นพบหรือถูกตรวจสอบซะก่อน